สวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เอาน้องอนิวมาใส่หมวกครับ เดี๋ยว อยู่ที่ร้าน TTN นะครับ เขามา แต่งสวยนะครับแต่งสวย แต่งหล่อนะครับอยู่ที่ ร้าน TTN นะครับตอนนี้ก็ได้คิวแล้วนะครับ คิวยาวมากครับคิวยาวมากเลย เอามาก็ชินจัง
เอานิวมาเสริมหล่อนะครับ
เอาพอดีหน่อยพอดีหน่อย
ครับ
คิวยาวครับผมที่ร้านนะครับ นี่ สวัสดีเดี๋ยวให้ช่างเขา ว่าจะใส่หมวกครับใส่หมวก แล้วก็ค่อยดูว่า จะทำตรงไหนต่ออีกครับผม เอาหมวกเอาแก้มเลดหรือเปล่านะไปดูก่อน เดี๋ยวก็ดูครับ อ๋อ ต้องถอดราวกระจกออกก่อนไหมพี่อ๋อ นี่ครับ อยากได้กันชนใหม่เด้กันชนเลด เดี๋ยวช่างก็จะถอดตัว ราวกระจกนาซาออกก่อนครับแล้วก็ วัดขนาด ความกว้าง ของตัวหมวกนะครับว่าจะเอาสูงขนาดไหนครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดู ช่างนะครับ
ว่านี่เขามาไล่
ตอนนี้กำลังขึ้นรูปหมวก
ว่าเขามาไล่สดเขา
นี่ครับ
ไล่สดจะเห็นรถก็แล้วอ่ะ
เมื่อ วานเจตินมาใช่ไหมเอา ตอนนี้เดี๋ยวดูขึ้นรูปหมวกของเดก้านะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าขอบ ลบเหลี่ยมไหม ลบคม นี่ครับลบเหลี่ยมครับลบเหลี่ยม หมวกนี้เป็นหมวกสองชั้นนะครับสองชั้น สั่งเป็นสองชั้นเลยครับ จะเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วครับ
สันดานอย่างเธอคงไม่มีใครชอบเพราะเธอเที่ยวหลอกให้ใจกูเจ็บช้ำกับร่างเก่งจริง
เสร็จไปแล้ว พี่อันนี้เขาเรียกว่าชุดกลางใช่ไหม อ๋อแล้ว อ๋อ
ส่องไฟ อันนี้ก็ใส่ไฟ
มีช่องไฟด้วย
นี่
อ๋อเนี่ยอันนี้ชุดมันใช่ไหม นี่คือ ส่วนประกอบของหมวก สองชั้นนะครับ จะออกแบบลักษณะอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ ยึดน็อตครับยึดน็อต ให้แข็งแรงนะครับ มาดู รถดั้มกันบ้างครับ ตอนนี้ก็รื้อราวกระจกออกแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำหมวกอยู่นะครับ เดี๋ยว เอาแก้มด้วยครับ เอาแก้มเลด ตัวนี้ซ้ายขวาใส่แก้มเลดไปก่อน ดีครับ ตัวนี้เลยนะครับ แก้มข้างแก้มข้าง เงาแน่นอนครับเงาแน่นอน เดี๋ยวคอยดูช่างติดตั้งนะครับ จะให้ถอดก่อนนะครับ ใส่แก้มใส่แก้ม ไอ้ของเก่าต้องเอาออกไหม พี่
เอาออกครับ
เอาออกเนาะอ๋อ
ระวังครับ
เอาของเก่าออกแล้วครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่นะครับ ต่อไปแก้มก็จะเป็นแก้มเลนแล้วครับ เอาตัวเก่าออกตัวนี้ก็เก่านอกนะ เก่านอก เดี๋ยวให้ช่างถอดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผม ตัวนี้หัวนอกครับหัวนอก บางคนก็ถอดไปก็ไปชุบเอาเนาะ ไปชุบเลย
ชุบไม่ได้เป็น
เหรออ๋อ เป็นพลาสติกชุบไม่ได้ เปิดตัวเนี่ย เปิดฝากระโปรงก่อน มีน็อตจับอีก
นั่นคือ น็อต
เป็นพลาสติกมา ไปชุบไม่ได้ เรามาดูตัวใหม่ครับผมสวยไหมจัง ชินจัง บอกว่าสวยครับแก้ม
ได้ของใหม่ยิ้มแล้ว
โอ้โห วันนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะดูไปแล้ว เดี๋ยวมาดู ว่าใส่ได้ไหม ใช่ของมันไหม ฮะ เอาเดี๋ยวเรามาดูหมวกหน่อย ไฟ โอเคครับสวยสวย
ตอนที่ออกไม้
เออเว้นตรงกลางหน่อยก็ได้มั้ง เราเว้นไอ้เดี๋ยวเว้นตรงนี้ใช่ไหม เว้นเอา
เป็น3เป็น6
นั่นแหละ
3ก็ได้เป็น6
นั่นแหละนั่นแหละ สวยไหม
เลยเนาะ
ครับ
แล้วผมจะแบ่งเป็น7แต่ผมจะเอาออก
นั่นแหละ
เอาสีนี้เลยเนาะ
ครับครับ
ได้บ่ 6 7
อ่ะโอเคแล้วนั่นแหละ สวยสวย ตอนนี้หมวกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ว่า ใส่ไฟนะครับใส่ไฟแต่งสวยครับผม ตอนนี้ทีมช่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันทำงานนะครับ <laughs> เรียกว่า ไม่กินข้าวกันเลยนะครับมาดูไฟ ติดตั้งแก้มเลดหน่อยครับ เป็นไงบ้าง โอ้เจาะรู ตัวนี้ตัวเก่าครับ ตัวเก่าโอ้ หลอกแล้ว ตัวนี้ตัวใหม่ครับ ใส่แล้วสวยไหม เอามาชมกันต่อครับหลังจากที่ทีมช่าง พักเที่ยงทานข้าวนะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วก็ เอาละครับ โอ้โห แก้มเลดครับแก้มเลดตอนนี้ข้างหนึ่งแล้วเสร็จข้างหนึ่งแล้ว สวยสวยสวย แก้มเลดเหลือปังตอครับปังตอยังใส่ที่หลังครับ
ไปเอาเจ็ดด้วยไหมเนาะ
มาดูหมวกกันบ้างครับหมวกตอนนี้
เอาสอง
กำลังเจาะใส่ไฟ
สองไม่ก็สองเล็กพอแม่นเดียว
ตอนนี้ก็เจาะรูก่อนครับ เพื่อที่จะติดตั้งไฟนะครับระบบไฟ นี่คือจะตัดเอาตัวแผ่นที่ครอบสติ๊กเกอร์ออกครับเพื่อจะใส่ไฟ ไฟใหม่เลยแกะกล่องเลยไฟนี้
ไม่แกะกล่องเลย
อันนอตเลยมาหลายกว่าเก่าเลย
มีงานแสดงเมื่อยามค่ำแลงน้องต้องแปลงกาย เปลี่ยนชุด นอกนายมายืนหลังจากจ้างมาเป็นภาษา มาจีบภาษาหัวใจคอนนอ
เนี่ยเราก็แปะใส่ตามมาใส่นี่เลย อาหารปลามาว่ะอาหารปลามาเร็ว ตอนยาวไปเลยว่ะ
โอ้มาแล้วหมวก เอาครับผม ตอนนี้ หมวกของเดก้าครับก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะติดตั้ง ว่างก่อนว่างก่อน เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน แก้วแก้ว ครับผมตอนนี้ก็ ติดตั้งหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอากระจกนาซา ใส่ไว้เหมือนเดิมครับผมตอนนี้เริ่มจะ เป็นรูปเป็นทรงแล้วครับ สวยงามมากครับคันนี้เดก้า ก็เหลือเดิน สเต็ปไฟครับไฟรี ไฟบนเป็นไฟรีไฟล่างเป็นไฟผาหมากครับผม เป็นรูปผีเสื้อ สวยครับสวย ครับตอนนี้ก็ระบบไฟติดหมดแล้วครับ เหลือใส่นาซา เป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับผม